มาดูเรื่องของบรรยากาศการสมัครสมาชิกวุฒิสภาวันแรกกันครับ เมื่อวานนี้เป็นอย่างไรแล้วก็มีข้อควรระวังอะไรบ้างที่ผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาพึงระวังและสิ่งที่ประชาชนเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการทุจริตมีช่องทางไหนที่ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสอะไรกันได้บ้างนะครับ พูดคุยในประเด็นนี้ครับกับท่านกิตติพงษ์บริบูรณ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะบรรยากาศวันแรกที่สมัครสมาชิกวุฒิสภาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับการสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภานะครับ ซึ่งได้ดำเนินการนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้คือวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมและจะดำเนินการไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับรวมห้า
ค่ะ
วันไม่เว้นวันหยุดราชการนั้นนะครับสำหรับบรรยากาศนะครับสำหรับการสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นการสมัครวันแรกนะครับปรากฏว่ามีผู้มา ขอรับใบสมัครแล้วก็เดินทางมา สมัครเนี่ยนะครับเป็นการทยอยเดินทางมาสมัครนะครับณสถานที่รับสมัครในแต่ละอำเภอนะครับรวมทั้งสำนักงานเขตของทุกเขตในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
นะครับซึ่งในช่วงเวลาแรกๆในภาคเช้านะครับก็อาจจะมีข้อขัดข้องอยู่บ้างนะครับอันเนื่อง
ครับ
เป็นปัญหาที่เกิดจากความล่าช้าของของระบบนะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาอันเกิดจากระบบล่มแต่ประการใดครับ
ครับ
ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่ามีเอกสารนะครับที่ผู้สมัครเนี่ยนะครับจะต้องนำมาประกอบแล้วก็ยื่นในการสมัครนะครับทั้ง เก้าร้อยยี่สิบแปด อำเภอทั่วประเทศนะครับซึ่งรวมทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครด้วย เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีเป็นจำนวนมากครับแล้วก็ มีไฟล์รูปภาพนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่เนี่ย นะครับที่จะต้องดำเนินการจัดเก็บนะครับก็ทำให้มีการอัปโหลดข้อมูลที่มีขนาดใหญ่เนี่ยพร้อมๆกัน ก็ทำให้เกิดความล่าช้านะครับสำหรับในส่วนตรงนี้นะครับทางกรมการปกครองโดยสำนักบริหารการทะเบียนเองเนี่ยนะครับก็ได้
ค่ะ
ดำเนินการนะครับโดยเร่งด่วนนะครับที่จะ ปรับปรุงแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เองก็สามารถที่จะดำเนินการ ที่จะทำให้การรับสมัครนั้นสามารถเดินต่อไปได้นะครับมีการขยายช่องทางของการสื่อสารนะครับจากภูมิภาคที่จะมา เก็บยังข้อมูลที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของสำนักบริหารการทะเบียนนะครับก็ทำให้ระบบเนี่ยสามารถทำงานได้เป็นปกติครับ นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางกรมการปกครองโดยสำนักบริหารการทะเบียนนะครับที่ได้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับทำให้การรับสมัครนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับเมื่อวานครับ
ครับ ครับก็แสดงว่าการรับสมัครวันแรกก็เรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาแต่อย่างไรที่บอกว่าระบบล่มเนี่ยไม่ได้ล่มเพียงแต่ว่ามันเกิดความล่าช้าในการอัปโหลดข้อมูลเท่านั้นเองแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ ไม่ได้ลง ใช่ ครับใช่ครับ
ครับ
ครับ
เอ่อเรื่องของข้อควรระวังล่ะครับสำหรับผู้สมัครสวครับ
ครับในส่วนของข้อพึงระวังนะครับในส่วนของผู้สมัคร
ครับ
รับเลือกสมาชิกวุฒิสภานะครับในในขั้นตอนของการ มาสมัครรับเลือกนะครับก็ขอให้ได้ตรวจสอบ นะครับคุณสมบัติของตัวเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของลักษณะต้องห้ามนะครับ
ฮะ
ยี่สิบหกลักษณะนะครับให้เรียบร้อยนะครับว่าตนเองนั้นมีคุณสมบัติครบถ้วนจริงๆแล้วก็ไม่มีลักษณะต้องห้ามจริงๆนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับสิ่งที่จะต้องตรวจสอบนะครับ
ครับ
ก็คือในเรื่องของการไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ครับ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ
ค่ะ
ฮะ
นะครับเนื่องจากว่าถ้าถูกจำกัดสิทธิ์นะครับไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ผ่านมา
อืม ครับ
หรือการเลือกตั้งของท้องถิ่นครั้งล่าสุดนะครับ ก็จะถูกจำกัดสิทธิ์นะครับในเรื่องของการที่จะไม่สามารถที่จะสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาได้ นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ พระราชบัญญัตินะครับว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับต้องตระหนักในส่วนของการถูกจำกัดสิทธิ์ด้วยนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยสมัครไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีลักษณะต้องห้ามก็ตามแต่ถูกจำกัดสิทธิ์สุดท้ายนะครับก็จะไม่ได้รับการประกาศเป็นผู้สมัครรับเลือก
ค่ะ
สมาชิกวุฒิสภาครั้งนี้ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วข้อควรระวังอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมีหลายท่านสอบถามกันว่าสวเนี่ยที่สมัครเนี่ยแนะนำตัวได้แต่หาเสียงไม่ได้นะครับ
ครับ
ข้อข้อแบ่งระหว่างตรงนี้อันไหนคือหาเสียงอันไหนคือแนะนำตัวเนี่ยดูกันยังไงฮะ
ครับ คือแนะนำตัวเนี่ยก็ใหญ่ก็จะเป็นการแนะนำตัวในเรื่องของ เอ่อการศึกษาหรือประสบการณ์นะครับในการทำงาน
ครับ
นะครับความเชี่ยวชาญชำนาญในสาขาวิชาชีพนะครับของตนที่ลงสมัครรับเลือกในในในกลุ่มนั้นๆนะครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องของการลักษณะของการหาเสียงนะครับผมมองดูว่า มันอาจจะมีเส้นแบ่งในเรื่องของการที่จะไป เอ่อ เอ่อในลักษณะของการที่จะไปประชาสัมพันธ์ตนเองว่ามีวิสัยทัศน์อย่างไรหรือมีแนวทางในการทำงานอะไรอย่างไรนะครับเมื่อเข้าไปเป็นสมาชิกวุฒิสภา
ครับ
ถ้าเป็นไปในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันก็อาจจะเข้าข่ายนะครับเป็นการหาเสียง
ครับ
เพราะฉะนั้นการแนะนำตัวจึงเป็นการแนะนำตัวในลักษณะที่จะทำให้ผู้สมัครอื่น นะครับเข้าใจในตัวตนของของผู้สมัครนั้นๆได้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ การศึกษาหรือประสบการณ์ในการทำงานที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ ผู้สมัครบางคนเนี่ยเขาเป็นผู้ประกาศข่าว จะวิทยุหรือโทรทัศน์ก็สุดแท้แต่นะครับ
ครับ ครับ
เขายังทำหน้าที่ได้ต่อไปไหมครับ
ครับ ครับ
หลังจากที่สมัครสวแล้วต้องต้องต้องงดบทบาทพักจอแบบนี้ไหมฮะ
คือในส่วนของของการทำหน้าที่ปกติเนี่ยนะครับในส่วนของของผมเองเนี่ยผมเห็นว่าสามารถ ยังทำได้อยู่
ครับ
นะครับตามปกติอาชีพของตนเองเพียงแต่ว่าจะต้องไม่อาศัยช่องทางในส่วนตรงนั้นเนี่ยมาเอื้อประโยชน์ในเรื่องของการแนะนำตัว
ครับ
ว่าตนเองนั้นสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภา
อืม
นะครับถ้าเป็นการ ดำเนินการนะครับประกอบอาชีพตามปกติเนี่ยสามารถทำได้ครับ
ครับ ก็แสดงว่าดูเจตนาของผู้กระทำเนี่ยเป็นหลักใช่ไหมฮะ
ครับ
คือดูปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าเจตนาเขาเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งฮะ เรื่องของที่เขามีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการรับจ้างหรือจ้างให้คนเนี่ยมาลงสมัครเพื่อที่จะเทให้คะแนนให้บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เช่นอ่ะให้คนนี้สมัครเสียค่าสมัคร สองพันห้าร้อย เพื่อที่จะมาเลือกมิสเตอร์ เอ แบบเนี้ยเอ่อประเด็นนี้เนี่ยกกตมองยังไงครับ
ครับ ครับในส่วนตรงนี้นะครับเราก็มองว่าใน ความชัดเจนในการกระทำว่าเข้าข่ายหรือไม่นั้นนะครับมันก็ต้องดูในพฤติการดูองค์ประกอบต่างๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเองได้ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัด
ครับ
นะครับรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆเอาไว้ นะครับถ้ามีประเด็นในเรื่องของการร้องคัดค้านอะไรต่างๆขึ้นมาก็จะได้มีข้อมูลประกอบการพิจารณา ในการดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
เอ่อบางคนเนี่ยยื่นใบสมัครแล้วเนี่ยแต่อ่านไม่ละเอียดเออไม่รู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์หรือว่าบางทีเนี่ยมัน
อืม
ครับ
ผิดหลงไปเนี่ยประเด็นแบบนี้เนี่ยจะ
ครับ
คนเหล่านี้จะถูกดำเนินคดีไหมครับว่ายื่นเอกสารเป็นเท็จหรือว่ารู้อยู่แล้วว่าไม่มีคุณสมบัติแล้วไปสมัครฮะบางทีคนคนเหล่านี้ไม่ได้ตั้งใจแล้วดูกันยังไงฮะ
ครับก็ต้องดูตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับในกรณีที่จะดำเนินคดีนะครับ
ครับ ฮะ
อันนี้เนี่ยในส่วนของสำนักงานก็จะต้องมีการตรวจสอบนะครับกลั่นกรองแล้วก็เสนอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาอีกครั้ง นะครับ
อืมครับโอ้สำคัญนี่คือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนด้วยใช่ไหมครับในการที่จะแจ้งเบาะแส
ครับ ครับเอ่อสำหรับในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาครั้งนี้นะครับพี่น้องประชาชนถือว่า เอ่อสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการเลือกครั้งนี้ได้ นะครับก็โดยวิธีการนะครับในเรื่องของการติดตามนะครับว่าเอ่อผู้สมัครท่านใดนะครับเอ่ออาจจะเป็นผู้ที่มีเอ่อคุณสมบัติไม่ครบถ้วนนะครับหรือเข้าข่ายลักษณะต้องห้าม หรือมีพฤติการใดนะครับที่เป็นการ กระทำการนะครับหรือทุจริตนะครับในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาครั้งนี้นะครับก็สามารถที่จะชี้ช่องเบาะแส นะครับให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดได้นะครับ
ครับ
หรือสามารถที่จะแจ้งผ่านแอปพลิเคชันตาสับปะรดนะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับ
ครับ
กับกระบวนการของการเลือกในครั้งนี้ในภาพรวมครับ
ค่ะ
ครับ ปีนี้มีครั้งนี้เนี่ยมีใบดำใบแดงใบเหลืองอะไรกันไหมฮะ
ค่ะ
ก็ยังมีครับมีครับ
อ๋อ
มีครับในกฎหมายก็ยังกำหนดเอาไว้อยู่นะครับ
ครับอ่าแต่ที่สำคัญก็คือความมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับที่จะต้องตรวจสอบแล้วก็ดูว่าเอ่อเรื่องของคุณสมบัติท่านเหล่านั้นเนี่ยครบถ้วนหรือเปล่าทุจริตก็แจ้งได้นะ
ครับ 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 ครับ
อืม
ครับ
ครับ
เอาละครับ
ครับ
ท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมถึงฟังทางบ้านไหมครับ
ก็ในส่วนตรงนี้ก็ถือว่ากระบวนการการเลือกสมาชิกวุฒิสภาครั้งนี้นะครับก็ถือว่าพี่น้องประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมนะครับไม่ใช่เฉพาะในส่วนของผู้สมัครรับเลือกกันเองเท่านั้นนะครับประชาชนสามารถมีส่วนร่วมนะครับที่จะช่วยเหลือสนับสนุนให้กระบวนการการเลือกครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับสุจริตนะครับเที่ยงธรรมนะครับแล้วก็ชอบด้วยกฎหมายครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านกิตติพงษ์บริบูรณ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ